กลับเข้าสู่ช่วงที่ 3 ของรายการคนหลังข่าวค่ะ ตามที่สัญญากันไว้นะคะ ในช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวร้านกาแฟที่มีชื่อว่า Lush ค่ะ เป็นร้านกาแฟสไตล์ Factory แห่งเดียวใจกลางเมืองพิษณุโลก โดยเขามีจุดเด่นสำหรับความมั่นใจการทำธุรกิจกาแฟเจ้าของร้านบอกเลยนะคะว่าสาเหตุสืบเนื่องจากเขากล้าที่จะลงทุนในช่วงโควิด -19 เพราะมองเห็นโอกาสและการเติบโตที่จะมีอย่างต่อเนื่อง ลองไปติดตามรายละเอียดและบรรยากาศด้วยกันค่ะ
จุดเริ่มต้นก็มาจากตอนที่ ปีที่แล้วครับเริ่มมองธุรกิจกาแฟว่าเป็นธุรกิจที่น่าสนใจฮะในช่วงโควิดเริ่มซาลงครับเพราะว่าคนพฤติกรรมผู้บริโภคเขาเปลี่ยนจากการเที่ยวกลางคืนหรือว่าการอะไรอย่างเงี้ยครับมาเที่ยวกลางวันกันมากขึ้นผมก็เลย อยากสนใจทำเป็นร้านแนวเกี่ยวกับโกดังแล้วก็เปิดเพลงเสียงดังหน่อยให้คนรู้สึกมี activity กลางวันมากขึ้นกว่าตอนกลางคืนประมาณนั้นครับ ก็ใช้เวลาเตรียมตัวประมาณ 8 เดือนครับ เพราะว่าพยายามไปร้านหลาย ๆ ร้านฮะทั่ว ประเทศครับ ทั้งกรุงเทพทั้งปริมณฑลแล้วก็ตัวเชียงใหม่ แล้วก็ทางแถบภาคอีสานครับว่ามีแนวโน้มธุรกิจกาแฟปัจจุบันเป็นยังไงครับ เทรนด์ธุรกิจครับเขาจะขึ้นอยู่กับตัวเจ้าของแล้วก็ไลฟ์สไตล์ของเจ้าของเป็นหลักด้วยเท่าที่เติ้ลมองมาครับแล้วก็ความเป็น traditional ของตัวเองเข้าไปด้วยครับ และบวกกับกาแฟที่เป็นตอนนี้เป็นโลกที่ 3 คนรุ่นใหม่ก็มักกินกาแฟที่ค่อนข้างไม่เข้มหวานมันเหมือนเมื่อก่อนแล้ว ก็มีทางเลือกให้คนรุ่นใหม่กินตัวกาแฟที่มีความมีรสชาติ มีเปรี้ยวมีหวานของตัวเมล็ดกาแฟมากขึ้นครับ ความต่างของร้านลัชคุณมาคุณจะได้ความเป็น ประสบการณ์ได้ experience ได้ หลาย ๆ อย่างที่มากกว่ามาทานกาแฟครับ เหมือนได้มาพักผ่อนได้มานั่งคุยกับตัวบุคลากรของทางร้านบาริสต้าหรือว่าจะเป็นตัวของอาหารและขนมที่เราพยายามที่จะทำเป็น homemade ทุกอย่าง ส่วนตัวมองว่าจริง ๆ แล้วค่อนข้างสูงครับ แต่ว่าเราสามารถที่จะฉีกกฎของกฎของร้านกาแฟออกไปได้ครับ อย่างที่เติ้ลทำเป็น Factory ประมาณนี้เพื่อที่จะพยายามให้ลูกค้าได้สัมผัสกับความเป็น สถาปัตยกรรม สังเกตหลาย ๆ ร้านช่วงนี้ก็ลงทุนเรื่องกาแฟกันเยอะครับ เช่นร้านที่กรุงเทพหรือที่นครปฐมของ หลาย ๆ ร้านที่ลงทุนกันเป็นหลัก10 ล้านเงี้ยครับเพื่อที่จะให้ลูกค้าสัมผัส experience ใหม่ ๆ ของร้านกาแฟมากขึ้นครับ ความเป็นเจ้าของเป็นยังไงส่งออกต่อไปอย่างนั้น อย่างเติ้ลชอบความสนุกสนานครับ เติ้ลก็มองว่าร้านมันจะเป็นแนววาไรตี้คิดว่าเดี๋ยวอาจจะมีการจัดอีเวนต์เปลี่ยนไปเรื่อยๆ มี flash event ทุกเดือน แล้วก็มีตัวอีเวนต์ใหญ่ประมาณ 3 เดือนครั้งครับ เช่น อย่างตอนนี้เราออกแบบของเราเป็นโรงรถไฟใช่ไหมฮะอีกประมาณ 3 เดือนข้างหน้าครับช่วงคริสต์มาสอาจจะเป็นโรงรถไฟชานชาลาที่9เศษ3ส่วน4ก็ได้ แบบเป็นแฮร์รี่พอตเตอร์อะไรเงี้ยครับเพื่อที่จะให้ลูกค้าเกิดการ retarget เข้ามาซื้อซ้ำมากขึ้น ใช่ครับก็เลยมองว่าประมาณนี้อยากให้สนุกสนานครับลูกค้าเขาก็จะรู้สึกว่าอ๋อมาที่เนี่ยเหมือนมาสวนสนุกมากกว่าที่จะมาเครียดอะไรเงี้ยครับมากินกาแฟพาลูกหลานมาเจอบรรยากาศที่มันค่อนข้างสนุกสนานนี่คือสิ่งที่เติ้ลอยากจะให้เป็นนะครับเป็นเสน่ห์ของร้าน ก็จะฝากไว้ว่าหนึ่งคือการลงทุนร้านกาแฟครับก็อยากให้เป็นตัวตนของเราก่อนเจ้าของเป็นหลักแล้วก็พยายามถ่ายทอด ความเป็นตัวตนเราออกไปให้ลูกค้าแล้วก็ทุกๆคนได้เห็นครับแล้วเขาก็จะเชื่อเราเองว่าเราตั้งใจทำในตัวของกาแฟเนี่ยค่อนข้างมากเพราะว่าคู่แข่งค่อนข้างเยอะเราพยายามส่งตรงนี้ออกไปดีกว่าครับใช่ครับแล้วก็ฝากร้านลัชพิษณุโลกด้วยนะครับ
อย่าลืมนะคะเรายังคงเชื่อมั่นล่ะค่ะว่าในทุกวิกฤตนั้นจะมีโอกาสอย่างแน่นอนแต่การทำธุรกิจก็จำเป็นที่เราจะต้องสร้างความแตกต่างและความแปลกใหม่ถ้าเกิดว่ามีสองส่วนนี้เข้ามาประกอบด้วยโอกาสจะเป็นของคุณดังนั้นจึงเป็นสิ่งที่ยืนยันให้เรามั่นใจว่าธุรกิจกาแฟและร้านกาแฟนั้นยังคงมีโอกาสที่จะเติบโตได้อีกมากทีเดียวค่ะ
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ